นะครับหลังจากที่มีการถามมาว่า Eero นะครับ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ วาย นะครับปลดล็อกด้วยอะไรแฟลชด้วยอะไรนะครับ วันนี้นะครับผมจะทำการ list info ในส่วนของ Eero หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ วาย ซึ่งเป็น ซี พี ยู Spectrum นะครับ โหมดคำสั่งนะครับ ตัวนี้ เป็น ซี พี ยู นะครับ หกห้า สามศูนย์ เอ นะครับ ให้กดปุ่มที่โอเคนะครับ กดปุ่มโอเค แล้วก็กด Start Custom นะครับ แล้วก็เสียบสาย ยู เอส บี เข้าไปนะครับ นะครับ กลับไปที่เดิมนะครับ ทีนี้นะครับ สมมติว่าเครื่องติดล็อกนะครับ แล้วก็ ให้ทำการ